สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปที่สามารถแปลงมือถือให้ใช้เป็นกล้องติดรถได้จริงมันมีหลายแอปนะครับแต่ที่ผมใช้มีอยู่ตัวนึงก็คือ dailyroads นะครับตัวนี้ใน Android นะครับใน iOS ผมยังไม่เคยไปใช้ในงานนะไม่เคยหานะครับเพราะว่าคือว่ามือถือ iPhone มันแพงนะครับอ่าผมก็เลยเอา Android ก็เก่าๆมาเนี่ยเครื่องไม่กี่พันนะครับแล้วก็เก่ามากแล้วเอามาใช้ตัวนี้เป็น วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะครับก็โหลดที่อ่า โหลดมาได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเปิดธรรมดานะครับไม่ติดตั้งธรรมดานะไม่มีอะไรตัวนี้ ไม่ต้องติดค่าอะไรมากนะครับปั๊บ ที่หน้าตาแอปก็ประมาณนี้นะครับมันใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับแต่อันนี้ผมทำ อ่าใช้อัดอัดหน้าจอเนี่ยผมจะชอบใช้แนวตั้งมากกว่าในการอัดผมก็เลยใช้แนวตั้งนะครับแต่การตั้งค่าอะไรเหมือนกันนะครับเวลาไปใช้แนวนอนก็จะพลิกไปนะครับถ้าพลิกไปพลิกมาตอนอัดเนี่ยมันจะเพี้ยนเพียนนะครับเหี่ยไปแก้ อ่าเริ่มต้นนะครับก็ข้างบนก็เป็นชื่อนะครับของแอปนะครับแล้วก็อ่าเป็นตรงนี้นะครับก็ ที่เป็นขีดขีดถัดมาเนี่ยก็เป็นตัวไฟล์วิดีโอที่เราอัดนะครับอ่าภาพก็ไม่นี่วิดีโอมันจะอัดอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนดูได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับแล้วก็สามขีดนี่เป็นการตั้งค่านะครับตั้งค่าต่างๆทั่วไป ตัวนี้มันรับ จี พี เอส ได้นะครับเพราะเรามือถือเราเหมือนมือถือเราครับรับ จี พี เอส การรับ จี พี เอส ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวมือถือที่เราใช้นะครับอ่าพอมันมี จี พี เอส ปุ๊บมันก็จะมีความเร็ว ความเร็วของอ่ารถก็จะขึ้นมาด้วยนะครับความสว่างหน้าจอเก็บหน้าจอไว้ล็อกไว้อะไรพวกนี้นะครับปาปาปาตั้งค่าธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะครับใช้คือ แปรผันก็แต่ก็ไม่ได้ไปต้องไปตั้งอะไรนะจริงก็ใช้ไปปกติเลยนะครับ กล้องก็ ตั้งค่าอะไรได้นะครับอ่า ก็เหมือนกับ white balance นะครับพวกนี้ สมดุลแสงสีขาวอะไรก็ตั้งได้หมดนะครับอ่าไว้ white balance นะครับ อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับชดเชยแสงก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ เรานะครับถ้ามันดูมืดๆเราก็ชดเชยไปทางบวกลบเหมือนการถ่ายภาพปกตินะครับ อ่าบวกเลขมากก็คือสว่างเลขน้อยก็คือมืดนะครับ อ่าเราเราเราลองถ่ายดูก่อนนะครับเรารู้สึกว่ามันเป็นไงเอามุมกล้องนี้แล้วมันสว่างไปไหม ถ้า ถ้าสว่างไปก็ลบนะครับถ้ามันมืดไปเราก็กดเพิ่มเป็นเลขบวกนะครับอ่าก็เราไปตั้งดูนะครับเอาที่เราพอใจนะครับ ป้องกันหน้าจอเป็นเส้นพวกนี้ก็เป็นเฮิร์ตนะครับก็คือถ้าเรา ถ่ายวิ่งเวลากลางคืนส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนนะครับเวลาเจอแสงสว่างนะครับอ่าไฟเมืองไทยจริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นห้าสิบเฮิร์ตนะครับเราไม่ต้องตั้งค่าก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ามันรู้สึกว่าเป็นเส้นเราตั้งดูมันก็ตั้งได้แค่ห้าสิบกับหกสิบเฮิร์ตนะครับแต่แนะนำทั่วไปก็จะตั้งให้ให้ตั้งเป็นห้าสิบเฮิร์ตนะครับไฟบางต่างประเทศบางประเทศก็จะเป็นหกสิบเฮิร์ตแต่ของไทยเมืองไทยจะเป็นห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้ก็ลองดูก่อนนะครับเพราะว่าผมอย่างผมก็ไม่ได้ขับกลางคืนผมเลยไม่ได้ตั้ง อ่า ตั้งค่าทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตั้งค่าพวกคุณภาพวิดีโอนะครับ อ่าตัวนี้ก็ตั้งได้ ที่อ่า หกสี่สี่แปดศูนย์คูเอ้ยหกสี่ศูนย์คูณสี่แปดศูนย์นะครับที่ตั้งอัตโนมัติอ่าที่เขาตั้งมาให้เราส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นประมาณเจ็ดสองศูนย์นะครับก็เหลือเหลือเหลือเฟือนะครับอ่า นะ ครับก็โฟกัสก็เลือกแล้วแต่เรานะครับจะเป็นโฟกัสต่อเนื่องโฟกัสอัตโนมัติ อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่นะครับก็ลองดูว่ามัน smooth หรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวมือถือเราด้วยครับอ่า การทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับระยะอ่า เวลาคือมันจะแบ่งวิดีโอเป็นไฟล์นะระยะเวลาของวิดีโอเนี่ยอ่าคือจะตั้งได้ว่าทุกทุกกี่นาทีมันมันตั้งให้ไปเลยเป็นวินะครับก็ร้อยยี่สิบวิก็คือประมาณสองนาทีนะครับถ้าเราร้อยแปดสิบก็สามนาทีก็คือมันจะแบ่งไฟล์เป็น เป็นไฟล์ละสองนาทีสองนาทีแต่ผมก็ชอบนะเพราะว่าบางทีอ่ะไฟล์มันไม่ใหญ่ดีนะครับอ่าระยะเวลาเราก็ดึงไปเพื่อจะไปตัด ตัดต่อนะช่วงนี้เราก็จะดึงง่ายนะครับบางทีถ้าเป็นยาวๆไปทีเดียวเลยเนี่ยอย่างพวก Action Cam เนี่ยมันจะชอบเป็นยาวๆอย่าง GoPro เนี่ย มันจะบางทียาวไปสี่จิกอ่า มันจะบันทึกได้ประมาณสี่จิกนะครับแล้วแต่แล้วแต่เราตั้งความละเอียดนะครับแต่ไฟล์มันขนาดใหญ่สุดสี่จิกพอสี่จิกมันจะตัดแต่ความสี่จิกมันบางทีมันใหญ่มากเวลาเราส่งภาพมันก็จะมีปัญหานะครับมันจะช้า ไอ้พวกเสียงอะไรนี้ก็แล้ว อ่าเสียงเนี่ยครับเราสามารถตั้งได้นะครับอ่าเพิ่มเสียงเพิ่มอะไรก็ไปนะครับแล้วก็มีมีการล็อกวิดีโอนะครับแรงจีก็เหมือนเวลาถ้ามันชนหรือกระแทกแรงๆนะครับมันก็จะมีการบันทึกนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็มีการ อัปโหลดมีอะไรนะครับเครือข่าย อ่าจริงๆเครือข่ายไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่เรามันจะใช้ ถ้าเรา อ่าต่อเน็ตนะคือตอนเราถ่ายไม่ต้องใช้นะครับถ้าเราตอนเราต่อเน็ตเพื่อแล้วเราดูนะจะเห็นเดี๋ยวจะเห็นในแมปด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ภาพอะไรก็เป็นเรื่องการตั้งคุณภาพภาพนะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เน้นถ่ายวิดีโอ อ่าตัวนี้ก็คือโหมดพื้นหลังก็คือเราต้องไปตั้งนะครับให้ทำงาน ทำงานนะเพราะว่าบนพื้นหลังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นคือมันตอนแรกมันจะถามมาเลยครับคือมันตัวเนี้ยมันข้อดีก็คือมันดับเวลาถ่ายไปเนี่ยหน้าจอมันดับหน้าจอก็ยังถ่ายได้อยู่นะว่าให้ประหยัดแบตไปแต่เราต้องปิดแอปนะครับถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วถ้าเราไม่ถ่ายเนี่ยมันจะกินแอปกินพลังงานมากเลย ไอ้พวกนี้ก็ทั่วไปก็ ไม่ได้อะไรนะครับอ่าเออมีเพิ่มนะจานจัดอ่าจัดแฟ้มก็คือถ้าใครพื้นที่ที่เก็บไฟล์เนี่ยถ้าใครใช้ อ่า เอส ดี card นะครับอ่ามีเอ่อ micro เอส ดี ใส่มือถือก็สามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางมือถือบางท่านเนี่ย อ่าพื้นที่มันไม่เยอะนะบางทีเขาเอามือเก่าบางทีเป็นมือถือแค่สิบหกจิกพื้นที่สามสิบสองจิกมันจะบางทีมันจะเต็มนะครับเราก็ใส่อะไรได้แล้วแต่เรานะครับ เราจะลบเราก็ลบไฟล์เก่าตรงมาได้เพื่อให้มันบันทึกวนนะครับ แค่นั้นนะครับอ่า การใช้งานทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็กดบันทึกเลยอ่านี่เป็นอ๋อเนี่ยมัน จี พี เอส มีอยู่ตรงนี้นะครับมีความเร็วแต่เราเนื่องจากตอนนี้ผมบันทึกเนี่ยผมไม่ได้วิ่งก็เลยไม่เห็นนะครับแต่ไวโอดีเราก็กดที่ตรงนี้นะครับมุมซ้ายกดไปปั๊บ มันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงก็คือบันทึกนะครับแล้วก็มีเครื่องหมาย record ขึ้นมาแค่นี้เองนะครับปั๊บ แล้วที่บอกไอ้ขวาขวานี่ก็เป็นการตั้งพวกไว้เหมือนตั้ง white balance นะครับอ่า นะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ถ้าใครกำลังตั้งก็ตั้งได้นะครับก็ถ่ายภาพอ่า เสร็จแล้วนะครับพอเราบันทึกเนี่ยมุมซ้ายล่างเนี่ยเป็นดาวเทียมที่มันจับได้นะครับ อ่าแล้วก็มุมขวานี่ก็เป็นภาพและวิดีโอที่บันทึกนะครับก็คือตรงมุม มุมขวาล่างนี่จะบอกจำนวนแต่มุมถ้าเราจะดูก็มุมขวาบนนะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างที่ผม วิดีโอมานะฮะอ่าที่ผมวิ่งแล้วอัดมานะครับ ไฟล์เนี่ยก็ประมาณสองนาทีนะครับอ่า กดดูได้เราจะดูนะครับเห็นไหมครับอ่า อันนี้ผมตั้งเล่นนะครับเอออันนี้ผมใส่เป็นโมไซค์นะ อ่านะครับเห็นไหมมุมซ้ายล่างก็จะมี มุมซ้ายล่างก็จะมีไอ้นี่นะครับ มันจะมีอ่าอะไรไอ้นี่ด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะบอกความเร็วนะซ้ายบนเนี่ยจะบอกความเร็วนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะบอกไอ้ จี พี เอส ที่เราวิ่งนะครับ ปรับมือก็มุมซ้ายอ่าซ้ายบนกับซ้ายล่างนะอ่าซ้ายขวานะครับก็เป็นการเลือกไฟล์วิดีโออื่นนะครับมันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลองใส่โมไซค์ดูครับผมส่วนใหญ่ผมขี่โมไซค์ก็เลยทำลองไม่ดู จะมีความเร็วให้ด้วยนะครับอ่าความเร็วเราเท่าไหร่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็น จี พี เอส ที่มือถือจับนะครับ อ่าแล้วก็มีมีระยะทางให้เลยไหมเราวิ่งไปทางไหน อ่าเอามาเช็คเงี้ยนะครับถ้ามันสว่างมันมืดไปเงี้ยพอท้องฟ้ามันสว่างมากล้องวัดแสงเสร็จแล้วมันจะถ่ายมืดเราก็ไปปรับให้มันสว่างได้นะครับอันนี้ผม test เล่นๆนะครับ อ่าเพราะว่าใส่กับโมไซค์เนี่ยข้อเสียก็คือผมมองไม่เห็นนะครับผมห้อยคอไว้อ่าผมห้อยคอแล้วผมก็ลองขี่เล่นๆดูเพื่อมา test แอปให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่า นะ สำหรับใครจะเอาแอปไปตัดต่อก็ไปเข้าตัวนี้ไม่มีโปรแกรมตัดต่อมาให้นะครับถ้าเราจะไปตัดต่อเราก็ไปใช้โหลดไอแอปตัดต่อวิดีโออะไรแล้วแต่เรานะครับแล้วก็เปิดแต่ถ้าถ้าเปิดด้วยแอปทั่วไปเนี่ยมันจะไม่โชว์ความเร็วกับ จี พี เอส นะครับถ้าเปิดดูด้วยแอปของมันเองเนี่ยมันจะโชว์ จี พี เอส ให้ด้วยแล้วก็จะโชว์แผนที่ให้ด้วยนะครับเห็นไหมเราก็จะรู้ว่าเราไปตรงไหนนะอ่า แค่นี้นะครับง่ายๆนะลองไปทำกันดูนะครับคลิปนี้ ถ้าสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ